ตราตั้งเจ้าคณะแขวง ที่ 2/2568 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 23 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระครูวิจิตรกิจจาทร วิษณุ ฉายา อธิจิตโต อายุ 60 พรรษา 73 วิทยฐานะ นักธรรมเอก ปวส กสบ สังกัดวัดบางประทุนนอก แขวงบางขุนเทียน เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดบางประทุนนอก และผู้รักษาการแทนเจ้าคณะแขวงขุนเทียน ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะแขวงบางขุนเทียน มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ตามความในข้อ 25 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ 19 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 พระพรหมวชรวิมลมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร คำสั่งเจ้าคณะแขวงบางขุนเทียน ที่ จว 1/2568 เรื่องแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะแขวงบางขุนเทียน ด้วยกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ข้อ 28 เพื่อประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าคณะแขวง ให้มีเลขานุการเจ้าคณะแขวงทำหน้าที่การเลขานุการ อาศัยอำนาจตามความในกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ข้อ 25 วรรค 2 ให้เจ้าคณะแขวงมีอำนาจแต่งตั้งเลขานุการได้ จึงแต่งตั้งให้พระสมุห์กวีชัย ฉายา กิตติชโย อายุ 51 พรรษา 24 วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดบางประทุนนอก แขวงบางขุนเทียน เขตจอมทอง กรุงเทพ ดำรงตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะแขวงบางขุนเทียน เขตจอมทอง กรุงเทพ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2568 พระครู
ยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิจโย โห หิจยา จิตปันลังเก ทะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอังคังปันโต ปโม ทติสุนัขปันตังสุมังปทังขินังปทังขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังขินาปทังขินานิกัตวานรปันตเต ปทังขิเน
เรียน เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระ ในที่ประชุมนี้ ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระราชวชิรนายก รองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระโสภณกิจจาภรณ์ เจ้าคณะเขตจอมทอง พร้อมทั้งพระมหาเถระรูปสำคัญ ที่ท่านเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเดชพระคุณพระเทพวัชรจริยาจารย์ วัดกษัตราธิราช รักษาการเจ้าคณะจังหวัด พระนครศรีอยุธยา เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมทั้ง บรรดา คณะศิษยานุศิษย์ ทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกัน เพื่อมาแสดง ความยินดีต่อท่านพระครูวิจิตรกิจจาทร เจ้าคณะแขวงบางขุนเทียน เจ้าวาดวัดบางประทุนนอก ซึ่งในโอกาสพฤหัสนั้น มีท่านผู้อำนวยการเขตจอมทอง ท่านณัฐพงษ์ มีโภค กิจ เป็นต้นเป็นประธาน ได้มาประชุมพร้อมกัน ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ก็เนื่องด้วยว่า ท่านพระครู วิจิตรกิจจาทร ท่านได้ เลื่อนตำแหน่ง จาก เจ้าวาด วัดบางประทุนนอกเนี่ย ให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นไป เป็นเจ้าคณะแขวง ในกรุงเทพมหานครนั้นเรียกว่าเจ้าคณะแขวง ส่วนในต่างจังหวัดก็หมายถึงเจ้าคณะตำบล เมื่อท่านได้ มาดำรงตำแหน่ง เป็นเจ้าคณะแขวง ก็หมายความว่า เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในระดับสูงขึ้นไป เจ้าคณะเขต เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ได้ มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า ท่านพระครูวิจิตรกิจจาทร เป็นพระที่ มีความรู้มีความสามารถ ในการบริหารกิจการงานของคณะสงฆ์ ในส่วนของวัด ดีงามมาโดยตลอด นะเมื่อ ตำแหน่งเจ้าคณะแขวง ว่างลง ก็จึงได้ เลือกท่านพระครูวิจิตรกิจจาทร ให้มาดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะแขวง เพื่อที่จะได้ สนองงานของคณะสงฆ์ ที่กว้างขวางออกไป จากที่ สนองงานหรือว่าปฏิบัติ งานในกิจการคณะสงฆ์ในวัดของตน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านพระครู วิจิตรกิจจาทร ได้มาดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นไป ในที่ประชุมนี้ นะ ต่างก็ มาแสดงความปีติยินดีกับท่าน นะเพื่อให้ท่านได้มีความเจริญงอกงาม ไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ในการบริหารกิจการของคณะสงฆ์ให้ดีให้งามยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าการ มารับตำแหน่งนั้น ก็ กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีภาระเพิ่มมากขึ้น คนที่มีภาระเพิ่มมากขึ้นนั้น เราท่านทั้งหลาย ก็ต้องมาแสดงความยินดีเพื่อให้กำลังใจ ให้ท่าน พระครูวิจิตรนะกิจจาธรได้ สนองงานของคณะสงฆ์โดยเฉพาะคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามอย่างที่เราท่านทั้งหลายทราบกัน ตำแหน่งทุกตำแหน่ง เมื่อได้รับการแต่งตั้ง มันก็ต้องมีทั้ง อำนาจ มีทั้งหน้าที่ ที่จะต้องปฏิบัติ นะก็หมายความว่าท่านพระครู จะต้องรู้จักอำนาจของตนเอง จะต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง เพื่อจะได้ปฏิบัติ หน้าที่อย่างถูกต้อง เพื่อที่จะได้ใช้อำนาจได้อย่างถูกต้อง นะอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะแขวงเนี่ย ในกฎมหาเถรสมาคม ข้อที่ 25 ท่านได้ กำหนดไว้ว่า วงเล็บ 1 ดำเนินการปกครองคณะสงฆ์ ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย กฎหมายกฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับ ระเบียบคำสั่งมติประกาศ พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเหนือตน วงเล็บ 2 ควบคุมและส่งเสริม การรักษาความเรียบร้อยดีงาม การสาธารณศึกษา การศึกษาสงเคราะห์การเผยแผ่พระพุทธศาสนา สาธารณูปการและสาธารณสงเคราะห์ ให้ดำเนินไปได้ด้วยดี วงเล็บ 3 ระงับอธิกรณ์วินิจฉัยการลงนิคหกรรม วินิจฉัยข้ออุทธรณ์คำสั่ง หรือคำวินิจฉัยชั้นเจ้าอาวาส วงเล็บ 4 แก้ไขข้อขัดข้องของเจ้าอาวาส ให้ เป็นไปโดยชอบ ข้อที่ 5 วงเล็บ 5 ควบคุม บังคับบัญชาเจ้าอาวาส และพระภิกษุสามเณร ผู้อยู่ใน บังคับบัญชาหรือว่าอยู่ในเขตปกครองของตน และชี้แจงแนะ นำการปฏิบัติหน้าที่ ของผู้อยู่ในบังคับบัญชา ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย วงเล็บ 6 ตรวจการ และประชุมพระสังฆาธิการ ในเขตปกครองของตน นี่ก็เรียกว่า ท่านพระครู วิจิตรกิจจาภรณ์เนี่ย จะต้องมี หน้าที่และก็มีอำนาจที่จะต้องปฏิบัติ ดังที่ได้ อ่านถวายท่านไปนี้ นะก็ ขอให้ท่านพระครูได้ ไปอ่าน ทบทวนอีกนะเพื่อจะได้ มีความเข้าใจและก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เป็นธรรมดา ของการปกครอง ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามโดยเฉพาะตำแหน่งเจ้าคณะแขวง เมื่อ ปฏิบัติ นะ เช่นการระงับปฏิกรณ์การวินิจฉัยการลงนิคหธรรม วินิจฉัยข้ออุทธรณ์คำสั่งหรือว่าคำวินิจฉัยท่านเจ้าอาวาสเนี่ย ถ้าหากว่ามีข้อขัดข้อง ก็สามารถที่จะไปปรึกษา กับเจ้าคณะเขตจอมทองนะพระเดชพระคุณพระโสภณกิจจาภรณ์ รวมทั้งเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าคณะภาคนะ รวมทั้งเจ้าคณะหนโดยลำดับ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าหากว่า ท่านเจ้าคณะแขวงที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยเกิดความขัดข้องนะ เรียกว่าเป็นการ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามลำดับชั้น เพราะว่า คณะสงฆ์ของเรานั้นก็มีการเคารพกัน หลายชั้น มีการเคารพกันทางสมณศักดิ์ พระที่มีสมณศักดิ์ ต่ำกว่าก็จะเคารพพระที่มีสมณศักดิ์สูงกว่า พระที่มีอายุพรรษาน้อยกว่าก็จะเคารพ พระที่มีอายุพรรษา มากกว่า พระที่มี ตำแหน่งน้อยกว่าก็จะเคารพพระที่มีตำแหน่ง สูงกว่าเช่น พระลูกวัดก็ต้องเคารพท่านพระครู วิจิตร กิจจาภรณ์เพราะว่าท่าน มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ปกครอง พระลูกวัดก็ต้องมีความเคารพท่านอย่างนี้เป็นต้น นี่คือความเคารพ ของพระมีหลายระดับชั้นด้วยกัน ก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง ก็จะทำให้การปกครองของคณะสงฆ์ เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี นะอีกประการหนึ่งที่ ญาติโยมทั้งหลายก็อาจจะยังไม่ทราบว่า ท่านพระครู วิจิตรกิจจาทรเนี่ยนอกจากท่านจะเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะแขวง แล้วเนี่ยท่านก็ต้องดูแล งานของคณะสงฆ์6ด้านเนี่ย งานคณะสงฆ์มีงานอะไรบ้าง ก็คือการปกครอง ท่านพระครูจะต้องดูแล วัดต่างๆที่อยู่ในแขวงของตนเนี่ยก็ 5-6 วัดเนี่ยต้องดูแล ปกครองให้เรียบร้อย นะ ต่อจากนี้ก็มีงานอะไรอีก ศาสนศึกษา การศึกษานักธรรมก็ดีการศึกษาภาษาบาลีก็ดี นะท่านพระครูก็ต้องดูแล นอกจากนี้การศึกษาสงเคราะห์นะ การ สอนนักเรียนในโรงเรียน การส่งเสริมให้โรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ในแขวงของตนเนี่ยบางขุนเทียนเนี่ย ให้ได้เข้าสอบธรรมศึกษาชั้นต่างๆ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของการศึกษา รวมทั้งการที่ว่าให้ทุนการศึกษาการบริจาค อุปกรณ์การศึกษาต่างๆนะก็เป็นหน้าที่ของเจ้าคณะแขวงด้วยนะรวมทั้งการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาการเทศนา วันพระวันอาทิตย์ด้วยการปาฐกถาธรรม นะเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะแขวงด้วย รวมทั้งการดูแลเสนาสนะ สาธารณสงเคราะห์ต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้ นะท่านพระครูท่านก็จะต้องนำ พระสังฆาธิการ ในแขวงของตนนี้ไปปฏิบัติงานอย่างที่เคยปฏิบัติมา ท่านพระครูก็ได้สนองงานของคณะสงฆ์ในส่วนนี้ มาโดยตลอดนะ ต่อไปก็จะมีงานเพิ่มมากขึ้น เป็นการเพิ่มพูนบารมีของตนให้สูงยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น วันนี้เราท่านทั้งหลาย เจ้าคณะพระสังฆาธิการญาติโยมของทุกๆท่าน ก็จึงได้มาแสดงมุทิตาจิตมาถวายกำลังใจ ให้ท่านพระครู วิจิตรกิจจาทรเนี่ยได้ มีกำลังใจในการบริหารกิจการของคณะสงฆ์ ให้กว้างไกลออกไป เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของ พระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร และก็เพื่อเป็นการเจริญศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็จะทำให้เกิดความเจริญมั่นคงแก่สถาบันชาติศาสนา สถาบัน พระมหากษัตริย์ต่อไป ในนามของ คณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ก็ขอกราบขอบพระคุณเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุ รูป ที่ได้ มาแสดงมุทิตาจิตและพร้อมกันนี้ท่านพระครูก็ได้แสดงน้ำใจ ได้ ทำบุญสงฆ์ทักษิณานุปทานด้วย ในการบำเพ็ญบารมีญาติโยมทั้งหลายก็จะมาร่วมด้วยช่วยกัน ในการที่จะ บำเพ็ญกองการกุศลต่างๆในวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ขออ้างอิง แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกุศลปัญญาสัมมาปฏิบัติ ของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกๆรูปที่นั่ง อยู่ณ ศาลาการประเรียนนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยไปอำนวยพรให้ท่านพระครูพร้อมทั้งเลขานุการและศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเจริญในหน้าที่การงานและปฏิบัติกิจการงานของคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยดีได้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยกัน ทุกรูปทุกท่านเทอญ
สาธุ เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ พร้อมกันนั้นคุณพ่อวิเชียรสมศรีโชติกาภรณ์ ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมพร้อมกับท่านอาจารย์พระครูในลำดับนี้ด้วย ในการเข้าถวายเครื่องไทยธรรมนั้น ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์จะถวายจำนวน5รูปเมื่อถวายพระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีแล้ว ก็จะได้เข้าถวายพระเดชพระคุณ อาจารย์เทพพัชรจริยาจารย์ หลวงพ่อพระครูวิมลรัตนาจารย์วัดเจ้าไพบูลย์ ตามลำดับ จากนั้นถวายพระเดชพระคุณพระราชาคณะ ที่นั่งณเก้าอี้รับรองเบื้องล่างอีก10รูปนั้นจะได้เจริญพร โยมพ่อ วิเชียรสมบูรณ์ศรีพร้อมด้วยญาติพี่น้อง ร่วมกันชายหญิง เลือกมาโดยลำดับ จับด้วยกันก็ได้สองท่านหรือสามท่านต่อหนึ่งชุดก็ได้เป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน เป็นตัวแทนในการประเคน พร้อมแล้วขอเจริญพรเชิญ จับที่ ตู้เย็นแปะ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส
วัจจันตุสัพพะโร โค
วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เต อัตถลัทธา สุขิตา อัตถลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพเพหิ ญาติภิ เต อัตถลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน รายาติวินัสสันตุ อเสสโต ชยสิทธิธนัง ลาภัง โสตถิ อายุจะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒีจะ ยสวา สตวัสสาจะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะเต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถี ภวันตุ เต
เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
บัดนี้พิธีการ มอบตราตั้งเจ้าคณะแขวงบางขุนเทียนนั้นได้มี จากนั้นถวายความเคารพต่อพระมหาเถระอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ กราบ ขอเมตตาทางพระเดชพระคุณ